สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราครั้งที่แล้วเราเรียนการอ่านภาษาไทยไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ครั้งนี้เราจะมาฝึกเขียน สระไอ นักเรียนจำตัวไหนได้มั้งคะ ที่ครูแพนสอนอ่านไปครั้งที่แล้ว ใครจำได้ไหมคะมี อ่ะก่อนที่เราจะไปเขียนเรามาทบทวนกรสระไอหนูไผ่กับหนูขำก่อนนะคะ ที่ครูแพนจำท่าที่ครูแพนสอนได้ไหมคะ อ่าให้นักเรียน ตบมือ แล้วก็เอามือข้างขวาไว้ตบตักข้างซ้ายก็ตบตักแล้วก็มาตบมืออีกรอบนึงแล้วก็ท่องกรไปด้วยจำได้ไหมคะ อ่าลองเริ่มพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่งสองสาม หนูไผ่เอาลำไย มากองไว้ในศาลา หนู
ค่ะ
หนูขำเก็บไข่มา
แล้วเพลงไทยมา
เรียงไว้ท่าสี่ห้าใบ
เรียนหูค่ะ สี ไป
ลุงมีถือตะกร้าส่วนลุงมาถือกระได
ไทย
ลุงมาเก็บลำไย
มาอยู่จะใกล้
ลุงมีใช้ตะกร้ารับ
เป็นไทย
อ่าจำได้ไหมคะ
รับ
อะไรวะ
จำได้ค่ะ
อ่า
จำได้ค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
และเราจำคำที่มีสระไอไว้นะ
เก็บลำไย
เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียน
ผมก็
ลำไย
อ่า
โอเค
มีใครจำได้ไหมคะคำที่ผสมสระไอมีตัวอะไรบ้างคะ
กอยไก่
อ่าคำแรกนะคะ นักเรียนเขียนตามเลยนะคะกอไอ
ก็ ปกติเขาบอกว่า
ไก
ไก่
่
ไก่
อ่า มีไก่ไม่เอกไก่ก็ได้ แล้วคำที่สองนะคะ
คุณครูคะ
ขา ค่ะ อ่าคำที่สองมีตัวอะไรมั่งคะ
ขอไข่ ไข่
อ่า ขอไอไข่ไข่เอกไข่ อ่าคำที่สามคำอะไรดีคะ
ไม่ถูกไหม
อ่ามอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ อ่า กอไอใจ ใช่ไหมคะ อ่าคำที่สี่คำอะไรดีคะ อ่า
ตอยใจนะพูดได้ค่ะ
อ่าได้คำที่หกอะไรดีนะคะ ตอไอไตใช่ไหมคะ อืม อ่าได้ค่ะ อ่าเราเขียนมาหกหกเราเขียนมาหกเจ็ดคำแล้วนักเรียนลองฝึกอ่านตัวแรกพร้อมๆกันนะคะ ก
นะคะ กอ
ไก่ ค่ะ
ไอ
ไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่เมฆอะไรคะ
ไก่
อ่าถูกต้องค่ะ
ขอไอ้ไข่ ไข่ไอ้ไข่ลอยไข่
ขอยขายขายขาย
ไข่ไข่ใจ
อ่าคำที่สองอะไรนะคะ
ได้ได้อันนี้ใช่
ไม่ถูก
หนูว่าหรือว่า
ขอ ไอไข่
ขอไอ้ไข่ไม่ถูกไข่
ไข่เอกไข่นะคะ
จอไอใจ
มอไอไม้ไม้ไม้โท
คุณครูเรียกอ่านทีละคนได้ไหมคะ
ไม้
ไม่ถูกได้
อ่าจอไอใจ
ไอ
อ่านว่าใจ
ใจไม่หก กอไอใจ
อ่า คำนี้ใครสะกดให้ครูได้คะ
จอไอดายดายไม่ถูกได้
อ่า
บอ
ถูก
ไอ
เลยค่ะ
ไดไม่โทได้
จอไอใจ
อ่าคำคำต่อไปนักเรียนฟังเสียงครูนะคะ
ขอ
คำ
ไอไข่ไม่ถูกไข่
อ่า แล้วคำนี้นะคะคำนี้ที่ครูวง
ขายขายไม่ถูก
กอ ไอใจ
ใจ
กอไอใจ
อ่าต่อไอตา
มีคำอะไรอีกคะ คำที่แปดเอาคำอะไรดีคะที่ผสมสระไอ ไข่ไข่ไปไข่ไปแล้วนะคะ อ่าผอ ไอ ไข่แล้วก็มีอะไรอีกคะ อ่าไตไปแล้วนะคะ อ่าได้ค่ะ อ่าขอคำที่มี ขอคำผสมสระไอที่มีสอง คำอะค่ะลำไย ลำไยได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับไอไข่
ลำไย
ไทยธงชัย
เป็นไร
อ่า แล้วมีคำอะไรอีกคะ
ไม้ไผ่ค่ะ
ลอยใจ
อ่า
ไม้ไผ่ครับ
ไอไอไอ
อ่า แล้วมีอะไรอีกคะ
เอาเขียนหมดแล้วเหรอที่เขาทำเล่น
ไหม
ฮะ
ไหนแล้วลูก เขียนตรงไหน
วิไลค่ะ
คะ
ค่ะ
ฮะ
วิไลค่ะ
ผ้าไหม แล้วมีอะไรอีกคะ ขออีกสองคำค่ะ
วิไลค่ะ
อ่า วิ
อไอไอ
ไล แล้วมีอะไรอีกคะ
อไอไอ
อ่า อ ไอ ไอ อ่า ได้ อ่า เราลองมาฝึกอ่านกันคำแรกคำที่หนึ่งที่ครูวง
ไอ
คำว่าอะไรคะ
ไทยค่ะขอไอไข่แม่เอกไข่ค่ะ
อ่า ถูกค่ะ คำที่สองค่ะ คำที่สองคำที่สอง
ขอไอไทยค่ะ
ไอไทย
อ่า เก่งมากเลยค่ะคำที่สามคำที่สาม
รอ รออำลำยอไอใย
อ่า
ลำไย ค่ะ
คำที่สี่ค่ะ คำที่สี่
ไม้ไม้ไม้
มอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ค่ะ
ไม้ไม่โทรไม้
อ่า เก่งมากเลย
ขออาผับ
อ่าคำคำที่ห้า คำที่ห้า
ขออาผับไม่โทค่ะ
อ้าใหม่ค่ะ
อ่า
ไหม
คำ
มอไม่
คำนี้ค่ะ คำนี้ คำที่
ไห
หก คำที่หก
วออี
ไอ
อ่า วิไล อ่า คำสุดท้ายแล้วค่ะ
อไอไอ
ไอไอไอค่ะ
อ่า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะ
ค่ะ ต่อไปนะคะครูแพนให้นักเรียน นำสมุดขึ้นมานะคะ มาลองทำใบงานกัน อ่าครูแพนจะให้วาดรูปสัตว์มาหนึ่งมาหนึ่งรูปนะคะ หลังจากนั้นให้เรา อ่าอย่างเช่นครูครูแพนวาดปลา ครูแพนวาดรูปปลานะคะ อ่าครูแพนวาดรูปปลา อ่าครูแพนวาดรูปปลานะคะ แล้วครูแพนก็วงกลมเพื่อที่จะเขียนคำสระไอ อ่าใช่ค่ะ
แผนวาดรูปปลา
วาดรูปปลาสี
อ่า ครูแผนวาดรูปปลานะคะ
ได้
แล้วครูแพนก็วงกลมเพื่อที่จะเขียนคำสระไอ
อันนี้ใช่ไหมคะที่เหมือนอันนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ครูคะว่าที่มัน
อ่า คำแรกจะเอาคำอะไรมาใส่รูปปลาดีคะ
ไอไอค่ะ
อ่า
อันนี้ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ นักเรียนวาดรูปตามครูแพนเลยนะคะ คำ คำแรกเราจะเอาคำอะไรมา
ค่ะ
มาใส่ดีนะคะ
ครู
ไอไอค่ะ
แพนค่ะเขียนวันที่ไหมคะ
ไม่ ไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า ตอไอไตนะคะ คำที่ คำต่อไปเอาคำอะไรดีคะ
ครูขาว่าใส่ไหนเหรอคะ
ใส่สมุดค่ะ ใส่สมุด
หนูว่าตอน
สมุดวิทยาศาสตร์เหรอคะ
คุณคะ
อ่าคำที่สองอะไรดีคะคำที่สอง
โอไอไอครับ
อไอไอ
กอลอยไก่ครับ
อ่ากอยไก
สี่เหลี่ยมขีดมาก็สี่เหลี่ยม
คำต่อไปอะไรดีคะ
บอยใบครับ
อ่าปอไอไป อีก คำที่ห้าค่ะคำสุดท้ายแล้ว
คอไอไทยครับ คอไอไทยครับ
อ่า
สมุดวิทยาศาสตร์เหรอคะ
ขอไอไห่ค่ะ
อ่าครบแล้วนะคะห้าคำแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ
นี่ใช่ค่ะ
เขาเขียนอะไรบ้างจำได้ไหม
เดี๋ยวหนูอันนี้ให้ดู เรื่องภาษา มีค่ะ
อ่า
ครูคะเล่มอะไรเหรอคะ
ปลาอาปลา
อ่าโอเคนะคะ
อันนี้เขียนสระไอ
ครั้งนี้นักเรียนก็จะได้เขียนคำที่มีสระไอ
ครูบอกดูดิครูยังเขียนเลย
คำที่มีสระไอได้แล้วนะคะ
ได้ไหม
นักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ
อ่า
ต้องเขียนวันที่ไหมคะ
เดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูแพร
สวัสดีค่ะ